ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมเบิ้มการันตีกับอาจารย์โต้เคโรซิน
เอ้
แล้วก็พี่น้อง พี่น้อยช้างแดงและก้อนขี้แมว
ครับ
วันนี้ได้นำน้ำพริกลาบลุงใจ
ก้อนของก้อน
ของก้อนขี้แมวมามอบให้น้อยช้างแดง
เดี๋ยว
หอมมาแขวนน่ะ
หอมมาแขวน
ยำทุกครั้งเหลือลูกกู้เตื้อ คือมาไว้ยำต่อ อันนี้น้ำพริกลาบสูตรไอ้ก้อนขี้แมวแม่นก่อไอ้ก้อน
ครับ แม่นแล้วครับผม
น้ำพริกนี่ใผแป๋ง
เมียเป๋นคนแป๋งครับ
แล้วใผใส่ถุง
ผมเป๋นคนใส่ครับ
ไอ้น้ำพริกเนี่ยมันก็ตี้เป๋นเหตุตี้โทรไปหาตุ๊เจ้า
ครับ เนี่ยครับ
และรอชมเร็วๆ นี้
ครับ
รอชม
อันนี้จะเอาไปใส่ซ่าใส่ลาบนั่นเหรอ ยำไก่ตวย
ครับ
เออ ละแกะถุง
ใส่ลาบ เนี่ยเนอะ ใส่ซ่าได้ ทำน้ำจิ้มได้ครับ
โอ้ หอมมาแขวนขนาดนั้นเนอะ
ถ้าถุงนี้ถ้าใจ๊เสร็จนะครับ ส่งไปตี้เขียนจื้อตี้อยู่ ส่งไปตี้บ้านนะครับ จะได้รับรางวัลตี้นึ่ง ตั๋วว่ายน้ำไปกลับกรุงเทพฯ เจียงใหม่นึ่งตี้ครับ
ตั๋วว่ายน้ำป้อเฒ่าคือไผไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ จับพอดี